ก็ หวัดดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนี่เกม PokemonBlack เวอร์ชัน part ที่ 34 แล้วมั้งนะน่า34แล้วครับผมก็ part นี้นะครับเราจะมาจับเจ้าโปเกมอนที่ชื่อว่า Virizion นะครับผมก็เป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้แล้วก็พืชนะครับผม เอ้ยพืชต่อสู้สิซึ่ง อย่างแรกเลยครับผม เราต้องบิน ไปยัง เมืองนี้นะทำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่ดิกดออกทำไม โอเค บินลงมายัง เมืองนี้ ไป สู่ความว่างอันไกลโพ้น ไปเลย แล้วก็ก่อนอื่นเลยครับผมใช้จักรยานไปเพื่อเป็นการให้ มันรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็เราเข้าไปยังสถานที่แห่งนี้ครับผม Winter แล้วเหรอ Repel หมดแล้วก็ฉีด Repel ต่อครับ ตาม step เดิม ก็แต่ Repel มัน อยู่ไหนอะ มันหมดจังวะ ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ไป ตรงนี้ต่อ แล้วแปลกใจครับว่าทำไมผมถึงไม่สู้เทรนเนอร์พวกนี้ครับคือผมเดี๋ยว ประเด็นคือ ผมฉีดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันเจออีกไม่เป็นไรถือว่าไอ้ตัวโปเกมอนเมื่อกี้นะครับผมถ้าเราฆ่ามันเนี่ย เราจะได้ EXP เพิ่มเยอะมากเลย ใช่โอเค แค่ทุกคนต้องตามผมได้ทำตามที่ผมบอกนะครับผมว่าเราเจอโปเกมอน Virizion ได้ที่ไหนก็นะครับผมตามที่ผมบอกเลย เล่นตามผมง่ายๆเลยตามทางที่ผมบอกว่าไปมานะเนี่ยครับผมเนี่ยครับพอถึงนี่ปั๊บเราก็จะเลี้ยวไปตรงนี้ เดี๋ยว แล้วก็ Repel ก็หมดไง เยี่ยมไม่ได้กูด แล้วก็เราก็ฉีดไม่ฉีดดิแล้วก็ไปตรงนี้ต่อ ใกล้ถึงแล้ว Hyper Potion โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเจอเจ้า Virizion นะครับผม เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมาถ่ายรูปคู่กันนะ ปั๊บนะหนึ่งแชะ สองแชะ โอเค เท่านี้ก็ได้รูปมาแล้วครับผมแต่ก่อนอื่นเลย เช็คโปเกมอนก่อนว่ามี ไม่มีดิเช็คเลือดก่อนว่ามันเต็มเปล่าโอเคเต็มเนาะ แล้วก็ขอดู skill ของเช็ค ของ move ต่างๆของไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน ว่าท่าไหนมันเบาบ้างวะ Air Slash 75โอเคผมจะเปิดท่าด้วย Air Slash แล้วกันนะ ผมกลัวมันตายว่ะทุกคน ไป ก็มาสิ และนี่คือโฉมหน้าของ Virizion ครับผมโปเกมอนธาตุพืชต่อสู้ เลเวล 42 ครับ โอเค ใช้ Air Slash เลยครับผม อุ้ย เฉียบหายอ่ะ ชิบหาย ชิบหายแล้วทุกคนผมเผลอไปฆ่ามัน
2,000 years later.
โอเคผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปฆ่ามันอีกแล้วนะครับผมไม่คิดว่ามันจะตายฮะ อย่างแรกเลยครับผมเตรียมเจ้าตัวนี้มาแล้วครับผมเพราะฉะนั้น ผมจะไปสู้กับมันเลยรอบนี้ มา ใช้ท่า คัดไป คัดต่อ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ผมเกือบตาย โอเค ผมจะเปลี่ยนโปเกมอนเป็น ธาตุน้ำนะ แล้วก็ จะใช้ อันต้าบอลต่อ แล้วก็อันต้าบอลต่อ จนกว่าจะได้มันครับเฮ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้ นี่ทาริเอใส่เหรอ ไม่ได้ครับแหมมีการเล่นตัวด้วยเว้ย แต่ปะเฮ้ยเกือบได้แล้วโอ้โหเสียดาย อันตาบอลต่อครับผม ดื้อด้วยเว้ย ดื้อด้วย อันตาบอล ไม่ให้ด้วยว่ะ มันก็รีทาริเอใส่อยู่ดีครับผมอันตาบอลต่อ ไม่ได้เหมือนเดิมฮะ อันตาบอล โคตรดื้อเลย ไม่ให้แล้วมันก็รีทาริเอทใส่ต่อครับผม คราวนี้มันดูดเลือดว่ะ ครับนะ ผมคิดก่อน ผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ คัดต่อ เกือบครับเกือบ แล้วก็นี่ เพราะตัวนี้มันมีท่ารู้ตัวเองได้รู้ก็คือท่าที่แบบว่าเพิ่มได้ตัวเองครับผม ก็เลยเฮ้ยเกือบได้แล้วอะ มันเล่นดูดเลือดต่อด้วยทุกคน มันไม่ยอมให้ผมจับว่ะ แต่มันก็ดูดเลือดต่อไง โคตร เก่ง อ่ะดูดไปเลยดูดไปเลย ผมก็รู้ต่อ ดูสิ เดี๋ยวผมก็เรียกใหม่ เดี๋ยว นะผมใช้ Max Repel ให้ตัวนี้ก่อน ผมก็รู้ต่อ เอาดี ทำไมอ่ะ ดูเลยมึงฮิวได้กูฮิวได้เหมือนกัน เอาเรื่อง แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นนกต่อ แล้วก็จับด้วย อันต้าบอลต่อครับ มันไม่ให้จับด้วย โคตรสุดจริงตัวนี้ ได้แล้วครับผม Virizion ครับผมได้มาแล้วเรียบร้อยครับแล้วนี่คือโปเกมอนธาตุพืชและต่อสู้ครับผม ได้แล้วเรียบร้อยครับผม เท่านี้เราก็ เคลียร์ไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับผมไม่อีกหนึ่งตัวดิแล้วที่มันเหลือหลายตัวแหละแต่ว่าผมจับตัวนี้ได้แล้วไงก็เลย ชิลแล้วvery good แต่ก่อนอื่นเลย รักษาโปเกมอนก่อนครับอย่างแรก กลับไปยังเมืองนี้เหมือนเดิมแหละเหมือนที่ไกลที่สุด part นี้จะจบเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแค่จับโปเกมอนเฉยๆไป รักษาโปเกมอนอย่างด่วนเลย โอเค แล้วก็เปลี่ยนโปเกมอนด้วย แล้วก็นี่โฉมหน้าที่ผมจับมาแล้วนะครับผมจะมีนี่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่แล้วก็เลชิลัมเห็นไหม โอเค จับเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยว่าผมซื้อ item ก่อนดีกว่าดูทรงแล้ว บอก Ultra Ball นี่ ลดไปเยอะมากเลย30 กว่าอันไปเลย แล้วก็ Max Potion ก็5อันไป แล้วก็ Max Repel ก็3โอเค คราวนี้แล้วก็ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เรามาเช็คโปเกเด็กแป๊บนึงว่ามันยังมีอะไรบ้าง โอเคมีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมที่ผมจับมา very good เยี่ยมไปเลย ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าภาคนี้มันจะเน้นแบบว่าโปเกมอน gen ของมันมากกว่า gen Black White อะ แต่ก็มี gen เก่ามานะครับผมแต่จะอยู่อีกเมืองนึงนะ แต่มันจะไม่เพิ่มในโปเกเด็กนะถ้าจะไม่ผิดนะถ้าที่ผมดูแล้ว เพราะว่าผม search แต่ละทีไม่เจอเลย โอเค แต่ว่า เราก็จะเจอเกือบทุกตัวแล้วในโปเกมอนของ ภูมิภาคเนี่ยครับผม แล้วก็ ในเมื่อมันไม่มีอะไรพูดแล้วก็ผมว่าผมขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับมัน จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย